สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับนะ ก็วันนี้อยู่กับผมครับช่องเสี่ยเบียร์ดัมซิ่งครับพี่น้อง พามาดูรถตัดอ้อยครับ ผมอยากเห็นมานานแล้วครับ ฝันมาตั้งแต่เด็กครับนี่ พาหัวหน้าใหญ่มา จะหลัง
ผมเคยขับแล้วนะ
นะ <laughs> ผมเคยเห็นแต่ใน YouTube ครับ ผมไม่เคยเห็นตัวจริงครับ ก็เลยวันนี้มีโอกาสครับ มาขุดดินอยู่ใกล้ๆป่าอ้อยนี่ครับ เขามาตัด ก็เลย มาถ่ายทำดูครับว่า
มันที่สุดมันอุ้มไว้
โอ้ อย่างเท่เลยครับ เอามันอุ้มอะไรอยู่นะ
อุ้มไปน้อยนึง
นี่ครับ อ้อยแปลงนี้มันเปียกครับพี่น้องต้องใช้รถอุ้มครับ เย้รถอุ้มกีตา
รถถอยรถถอย
รถทอยรถทอยครับรถทอย <laughs> นะครับเพราะว่ารถพวกนี้ถ้าใส่เต็มเลยนี่ไม่ได้ครับ
คนไม่รู้ยังไม่ผิด โทษหลายๆตายแล้วไทย
เพราะว่าเดี๋ยวใส่ไปจมปุ๊บลำบากครับนี่ใช้แบบนี้ครับฉลาดมากพี่น้องโอ้ทอยครับนู่นอยู่ใกล้ๆครับเดี๋ยวก็กลับมาครับนู่นโอ้ นี่ก็ รอใส่อ้อยหมดเลยครับ กี่พ่วงวะ1 2 3พ่วงครับ3พ่วงพี่น้องป๊าด แก้วเลยนะ3พ่วง ตัดแป๊บเดียวครับเต็มโอ้คุ้มครับรถตัดนี้ราคาเท่าไหร่นะจาน
มูจากลานเนาะ
ฮะกี่ล้านนะ
โอ้โห
15 ล้านมั้ง ฮะ
จากแล้ว
ราคากี่ล้านผมไม่รู้นะครับถ้าใครรู้ก็
ไปถามเขาก่อนนะ
คอมเมนต์มานะครับเพราะว่า ผมไม่เก่งครับเรื่องนี้ ผมรู้แต่พวกเบอร์ตองอะไรอย่างนี้นะ <laughs> แวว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  <laughs> มาแล้วครับ ก็ ผมไม่เคยเจอจริงๆครับ ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนี่ครับเพิ่งได้ อยู่ใกล้ๆในระยะ10 เมตรครับครั้งแรกครับนอกนั้นมีแต่ เห็นแต่ใน YouTube แล้วก็ขับรถผ่านครับไม่มีโอกาสได้เจอตัวจริงเลย อู้ เอาใส่อ้อยไปใส่เบิดมันคือปันต่างด่วนเหรอ นี่ครับผมอยากได้ครับ ว่าจะขอแม่อยู่สักคืนนี้แหละซื้อให้ไหมรถตัดอ้อยนี่
ตลาดนัดตลาดนัด
ไม่อยู่ตลาดนัดนะครับ <laughs> แต่ของจริงอย่างนี้โอ้ต่อให้ฝันแค่ไหนก็ไปไม่ถึงครับพี่น้อง
อู้มันยังอยู่อ่ะ
<laughs> ฮะ อะไรโยก มาครับ
แต่มันฝากขึ้นอันลมๆมันก็ฝากขึ้นนี่
มาแล้วโอ้นี่ครับ เป็นอีกช่องทางการ ทำมาหากินนะครับถือว่า แต่ก็ต้องมีทุนสูงครับบอกเลยต้องมีทุนสูงถ้างั้นก็ไม่ได้ครับ หมดกันครับพี่น้อง
แรงงานคนไทยก็ไม่ต้องใช้แล้วทีนี้
คนไทยนี่โอ้ทำอะไรก็ถูกหมดครับ
ตกงาน <laughs> ตกงาน ทุกวันรถตัดมีแล้ว ไปกลับเต็มพอดี
อู้อย่างแจ๋วเลยพี่น้อง นี่ครับ มาใกล้แล้ว แต่ ถ้ามีรถไถถอยแบบนี้ดีนะครับเพราะว่าเหมือนปีที่ผ่านมาเห็นมันจมครับเห็นรถพ่วงจมนี่โอ้ยลำบากครับ ตายเลย ไม่ไหว
คนฟังเนาะตื่นเช้ามาเห็นแต่ต้นอ้อยดี
โอ้นี่ครับ
เรื่องขนาดอันลมเลย
เนาะ
แต่มันแค่ต้นลมแต่มันเกาะขึ้นมา
เฮ้ยต่อเดี๋ยวอาจารย์
เรียบร้อยดีแล้ว
ตึ้งเลยเนาะ
มันลมมันยอมันบดูด
แม่นนะ
ทำไม
แม่นเต็มบ่ เต็มแล้ว อู้
ต้องเอาลมมันต้องถอยแทงเอา
แม่นบ่
อาบน้ำกัน
อ๋อ มันเป็นสูตรครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆครับ อู้อย่างเท่เลย นี่ครับ โอ้เท่มากครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ บรรยายยังไงนะครับนะเพราะว่าผมไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้น้องก็ดูคลิปกันยาวๆไปเลยครับ สุดจัดครับ นิวฮอลแลนด์ TS 6020ครับ รถไถไหม ให้ป่าเรารุ่นนี้ว่าไปเกียรดิน โอ้ ปาด นี่ครับใส่คันนี้ครับพี่น้อง ก็น่าจะเอารถทอยครับ ใส่เดก้า 3E ครับ เพราะว่า ไม่กล้าเสี่ยงครับ มันดินยังเปียกอยู่พี่น้อง
เขาไม่ใส่ลูกเหรอ
ไปกันไหนวะ นี่เรา
ใช่เหรอ
เดี๋ยวตามติดๆไปเลยครับ
เรียบงานดีครับคนขับ
ครับ ยังไง อ๋อ ยังไม่เต็มพี่น้อง มันยังไม่ทันเต็มเนาะอาจารย์ มันยังไม่ทันเต็ม นี่ครับ มันยังไม่เต็มหรือเปล่า
เห็นกัน
เห็น
เลี้ยวอีก
เออ
มันเฮ็ดหมอได้ไม่ได้บาง
เออ
เยอะเยอะ
โอ้มันยังไม่เต็มครับป๊าดคงจะใส่เยอะน่าดูครับพี่น้อง
เราจะเอา10 ล้อต่อนะพ่อ
เอ๊ะ ต่อไปเลย
รอรับเครื่องต่อ
สงสัยปะ
มันเต็มรางมันดึงแบบเดียว
เนี่ยครับมาดูการทำงานของเขาครับ เพราะว่า โอ้ ผมไม่กล้าอยู่ใกล้ครับ ผมกลัวพี่น้อง เอาเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ผมต้องลำลาพี่น้องไปก่อนนะครับนะ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะครับเด้อสวัสดีครับ